มันจะขึ้นไม่สุด กดเข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆเด้งแต่อันนี้มันเด้ง เดี๋ยวเราจะมาถอดตัวนี้ออก เพื่อจะใส่น้ำมันวาออยเข้าไป หมุนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมา จะเห็นเป็นลูกสูบ
อ๋อลืมไปแล้วครับ
นี่วาออย ใส่อย่างนี้ไปเลยครับ ใส่มันลูกสูบ ลักษณะมันลูกสูบ ใส่ไปสปริงด้วยก็ได้ แล้วก็ใส่หยอดเข้าไปในนี้ ก็ ลงเข้าไป หมุนให้มันตรงล็อกมันจะมีล็อกของเขาอยู่ แล้วก็หมุนเข้าไป ครับเด้งขึ้น มันก็จะ กดไปเรื่อยๆ กดจนกว่ามันจะลื่นเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะ ที่แรกมันจะฝืดกว่าเขาที่แรกกดมันจะไม่เด้งอันนี้เริ่มเด้งละ เติมฝั่งนี้อีกก็ได้ นี่ก็ถอดได้ หยอดเข้าไป หมุนเข้าไป แล้วก็กดเริ่มลื่นแล้ว หรือเราจะไล่อากาศก็ เปิดตรงนี้ขึ้น เมื่อกี้อากาศมันยังอยู่ข้างใน กดตรงนี้ ดันเข้าไปเรื่อย จนกว่ามันจะลื่น ก็โอเคประมาณนี้ ครับผม
ขอบคุณครับ